ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครื้นเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไปนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้า
ตอนนี้ถึง สะพาน ข้ามแม่น้ำแควแล้ว
ลงมาเล่นน้ำกัน
สถานีสะพาน
น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส
ข้ามแม่น้ำแคว ด้วย
ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ลมยามเย็นพัดผ่านไหลล่องแสงทองอาราม
ช่างหนาตา
มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้
เอ้า
ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่
การดูสะพาน
ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม
การนะจ๊ะ
ชนะบุรี อะไรเนี่ย
ฝุ่นมันเยอะ
เออ ฝุ่นบิ๊กแอสเหรอ เฮ้ยฝุ่นหรือหมอกดูให้ดี หมอกไม่ใช่เหรอ คณะ คณะเมืองการ
เรียกปะแปะมาดูก็ได้เด้อ ปะแปะหา
เป็นทุ่งเลยนะ ทุ่งคะน้าสวยมากเลย
ตัวหนึ่ง จริงครับก็ เนี่ยกล้องกล้องหนึ่งอาจจะขนาดเนี้ยเขาย่างแห้งๆนะ ในหนึ่งกล้องอ่ะจะมีสองขาสองปีก
ต๋องเพลินมากเลยนะทริปนี้ต๋องเพลินมาก อันนี้เป็นร้านของ ไม้หมอนไม้หมอนเก่า ว่าปะ ไม้หมอนไม้หมอนยุคแรกๆอ่ะ
โดนนี่ไงมัน
เออ
ใช้ปูนหล่อ
เออ
เบาเบาเบา
แต่ ที่ฝั่งนี้ฮะ เวียนเลยนี่หว่า ถ้ำกระแส อ๋อรถไฟติดผาเลยฮะ ถ้ำกระแสะ กระแสะกระแสะกระแสะ คนละกระแสะแล้ว แคบมากเลยอะ อ๋อ เดี๋ยวดิ จะถ่ายทางนี้ เฮ้ยอย่าตีหน้าเลยนะ
จะไปแค่เดียวเนี่ยเอียง ก็วิวงั้นแหละ
ไม่งั้นบอกให้เก็บโทรศัพท์ กี่รอบแล้วเนี่ย
วันไหนว่างๆใครว่างๆก็มาช่วยดำดำให้เขาหน่อยก็ได้ฮะยังอยู่ใต้น้ำนี่ก็ยังมีหลายศพ ที่ยังไม่ขึ้นนะฮะ
ไม้หมอนไม้ต้นเบ้อเร่อเลยอะ
เออ ไประวังกิ่งไว้ต้นต้องลบ
รถเลี้ยวแล้ว ปีนึงไม่เห็นก็ดูยอดไผ่เลย
สีแบบนี้เขาเรียกไผ่ไผ่อะไร
อันนี้ไผ่ตาย
มันไม่ใช่ไผ่ตรงเหรอ
ไผ่ตาย
หมดนะฮะ มองไปบนข้างบนยอดนะฮะ ดูนะครับใหญ่โตมากนะฮะบนยอดเขา
บนยอดเขามีเจดีย์ด้วย เห็นปะเห็นปะเจดีย์
เรามองเห็นเจดีย์แล้วใช่ไหมฮะอันนี้มองทะลุป่าเข้าไปนะฮะ เห็นเป็นสะพานแขวนนะฮะเป็นสะพานแขวนทาด้วยสีเขียวเป็นสะพานอันนี้จะข้ามไปขึ้นเจดีย์ข้างบนนะฮะนะครับ คนที่จะข้ามสะพานนี้ไปได้ต้องนุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นนะฮะถึงจะข้ามไปขึ้นสะพานนี้ได้ ป่าเข้าไปถ้าเห็นธงชาติไทยกับธงธรรมจักรจะมองเห็นสะพานหนทางไปสวรรค์ สวรรค์คนน้อยนรกคนเยอะ เฮ้ยนรกคนเยอะทำอะไรก็แป๊บเดียวเสร็จดูที่ต้นงิ้วกว่าเราจะลงไปมันก็เปลี่ยนกันที่แล้ว
ถึงแล้วสถานี น้ำตกไทรโยคไปไหมปะ อืมฮะ ถึงยังสอง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
นู่นนะขบวนหนึ่งอีกขบวน
ขบวนพระป่าเหรออืม ไปปะ ไปหยิบไปเลย เฮ้ย มันเอียงนี่หว่า ไป ไปนะ แป๊บนึง น้ำตกไทรโยคน้อย
ไม่ใช่อ่ะ
ถึงละ เดี๋ยวครับ ไป แปะที่ไหนเนี่ย
กูอยากกูอยากให้มันถอดหมวกนะให้ดูดูอ่ะ
ถึงแล้วสถานีน้ำตกไทรโยคน้อย
ไป ไปยัง วงถ้ากลับกันกันทำคอนบนหนึ่งนะ
กลับเหรอ นี่รถจอดพังเหรอ
มันเขียนว่า อยู่ในทางหัวประตูอะไรวะ
หัวปลาดุกก็ลาด
มันไปเที่ยวน้ำตกอะไรมั้งมันจะเป็นเวลาบอกมั้งว่า
หัวปลาดุกลาดปลาดุก
ไม่ใช่เขามาเที่ยวอ่ะ ไม่อะไรอะไรล่ะ
ขึ้นมาหรือขึ้นไป
น้ำมันจะขึ้นไปถ้าเอาน้ำกิ้งไป
เหรอ ถึงแล้วสถานีน้ำตก
ลงมาพอลง
ไทรโยค มาแล้วทีมงานเรา ได้ถึงน้ำตกแล้ว
นี่ดีกว่าสักการะเนี่ยเรา โฟก ไอ้โฟกไอ้เนี่ยที่รู้มานี่ไม่น่าซื้อของฝากเลยเนี่ยมาซื้อเนี่ยเนี่ย
ก่อนจะเข้าน้ำตก ต้องมีการสแกนก่อนนะ ครับมีเจ้าหน้า เจ้าหน้าที่มาสแกน
สแกนนะครับพี่
ครับผม
อ้าว
สแกนให้มันเลิกครับ
วัดไข้หน่อยจ้า ขึ้นด้านบนเลยค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะน้อง
แล้วทางขึ้น ทางขึ้นน้ำตกไทรโยคน้อย อุทยานแห่งชาติเป็นเขตปลอดกัญชา เออสุรานี่หว่า มีรถไฟอยู่ในน้ำตกด้วย เนี่ยเป็นน้ำมีปะเอาปะ ปลามินปะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตรงน้ำตกไทรโยค
ล่างหรือตรงตรงหน้าป้อมประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นน้ำ